จุ่มเข้าจุ่มเข้านะก็แม่นนะ โอ้ยแมงเม่า มักไฟอีหลี อ่าหลายแท้พุ่น โอ้ยหลายหลาย พุ่นในพื้นก็เต็มอยู่ เอา เอากินกับแกกินแมงเม่ามาล่ะ เอาย่านซ้ำ อ่าหลายแท้พุ่น โอ้แมงเม่าใหญ่เด้อบ่แม่นแมงเม่าขี้หมา เบิ่งแนวหลายหลาย ตอมไฟ เก็บตองก็บ่ได้เมาเด้อ แมงเม่าบินเข้ากองไฟเหมือนกองไฟเลยหลอดไฟได้นี่ เห็นไฟเนี่ยบ่ได้แมงเม่านี่ พุ่นน่ะเอาเอาเข้ามา แมงเม่าบินเข้ากองไฟมันเหมือนกองไฟหลอดไฟเลย โอ้ย โอ้เต็มอยู่พื้น เห็นไฟเนี่ยบ่ได้แมงเม่านี่ พุ่นน่ะเอาเอาเข้ามา แมงเม่าบินเข้ากองไฟมันเหมือนกองไฟหลอดไฟเลย โอ้ย โอ้เต็มอยู่พื้น เอากินกับแกกินแมงเม่ามาล่ะ เอาย่านซ้ำ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้พามาเบิ่งแมงเม่าครับผม แมงเม่าแมงเม่าไป เออ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้พามาเบิ่งแมงเม่าครับผม แมงเม่าแมงเม่า อ่าหลายแท้พุ่น โอ้ย โอ้เต็มอยู่พื้น โอ้ยหลายหลาย โอ้ในพื้นก็เต็มอยู่ แถวบ้านเพื่อนๆมีบ่ครับแมงเม่านี่ มาเอาไปขัวนี่ครับนี่โอ้ยโหโอ้ ท่านนี้ก็ได้พวก นี่ก็มีแมงมันแมงมันทำบ่หลายคือแมงเม่า โอ้ย เอาไฟจี้ใส่เลยก็ โอ้ยตอมไฟวุ่นวันวุ่นวันอยู่ บ่แม่นกองไฟเด้อแมงแมงหมอใหญ่เด้อบ่แม่นแมงหมอขี้หมา เมืองแนวหลายหลาย ตอมไฟ เก็บตองก็บ่ได้ โอ้ยตอมไฟวุ่นวันวุ่นวันอยู่ บ่แม่นกองไฟเด้อแมง สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้พามาเบิ่งแมงเม่าครับผม แมงเม่าแมงเม่า โอ้ยตอมไฟวุ่นวันวุ่นวันอยู่ บ่แม่นกองไฟเด้อแมง สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้พามาเบิ่งแมงเม่าครับผม แมงเม่าแมงเม่า เห็นไฟแน่บ่ได้แมงเม่านี่ คุณน่ะเอาเอาเข้ามา แมงเม่าบินเข้ากองไฟ มันเบือนกองไฟหลอดไฟเลย แถวบ้านเพื่อนๆมีบ่ครับแมงเม่านี่ มาเอาไปขัวนี่ครับนี่โอ้ยโหโอ้ ท่านนี้ก็ได้พวก นี่ก็มีแมงมันแมงมันทำบ่หลายคือแมงเม่า โอ้ย เอาไฟจี้ใส่เลยก็ โอ้ยหลายหลาย โอ้ยในพื้นก็เต็มอยู่ เอา โอ้ยแมงเม่าก็ได้ เห็นแสงไฟแห่งตุ่มเขาจุ่มเขาแมงหมอใหญ่เด้อบ่แม่นแมงหมอขี้หมา เมืองแนวหลายหลาย ตอมไฟ เก็บตองก็บ่ได้ โอ้ยตอมไฟวุ่นวันวุ่นวันอยู่ บ่แม่นกองไฟเด้อแม่ง เอา เอากินกับแกกินแมงเม่ามาล่ะ เอาย่านซ้ำ โอ้ยตอมไฟวุ่นวันวุ่นวันอยู่ บ่แม่นกองไฟเด้อแมง แถวบ้านเพื่อนๆมีบ่ครับแมงเม่านี่ มาเอาไปขัวนี่ครับนี่โอ้ยโหโอ้ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้พามาเบิ่งแมงเม่าครับผม แมงเม่าแมงเม่า โอ้ย โอ้เต็มอยู่พื้น โอ้ยหลายหลาย โอ้ในพื้นก็เต็มอยู่ โอ้โอ้ มักไฟ โอ้ตอมไฟวุ่นวันวุ่นวันอยู่ บ่แม่นกองไฟเด้อแม่ง โอ้ย โอ้เต็มอยู่พื้น อ่าหลายแทบพุ่น เอ้า พุ่นแมงเม่าก็ได้ เห็นแสงไฟแห่งตุ่มเขาจุ่มเขา ไม่ยังจะดำเลย อ๋อแมงมัน แมงมันมีหอนแมงมัน หากบ่หลายครับ โอ้ตอมไฟวุ่นวันวุ่นวันอยู่ บ่แม่นกองไฟเด้อแมง สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้พามาเบิ่งแมงเม่าครับผม แมงเม่าแมงเม่า พูนพูน มักไฟดู เมาเด้อ แมงเม่าบินเข้ากองไฟบ่แม่นกองไฟเลยหลอดไฟได้นี่ เอากินกับแกกินแมงเม่ามาล่ะ เอ้าย่านซ้ำโอ้บาด เออ เด้อแมงเม่า มักไฟอีหลี อันนี้ก็ได้พวก นี่ก็มีแมงมันแมงมันหักบ่หลายคือแมงเม่า โอ้ย เอาไฟจี้ใส่เลยก็ เห็นไฟเนี่ยบ่ได้แมงเม่านี่ก็ พูดนะเอาเอาเข้ามา แมงเม่าบินเข้ากองไฟมันเวียนกองไฟหลอดไฟเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้พามาเบิ่งแมงเม่าครับผม แมงเม่าแมงเม่า จุ่มเข้าจุ่มเข้านะก็แม่นนะ แม่ยังจะดำเลย อ๋อแมงมัน แมงมันมีหอนแมงมัน หากบ่หลายครับเอ้า พูนแมงเม่าก็ได้ เห็นแสงไฟแห่งตุ่มเขาจุ่มเขาเอ้ยแมงเม่า มักไฟอีหลี โอ้บาด เออ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้พามาเบิ่งแมงเม่าครับผม